ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ นิวชัยพล ควงภรรยา เมษาลุ้นทายาท ฮันนีมูนยาวเป็นเดือนลุ้นทายาทคาราบาวคนแรก ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ นิวชัยพล ควงภรรยาเมษาปั๊มทายาท เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้นั้นชีวิตหวานเวอร์เลยค่ะ อย่างคู่ของนิวชัยพลกับแฟนสาวนอกวงการ เมษากิตติมา ทายาทหมื่นล้านคาราบาวกรุ๊ป โดยทั้งคู่นั้นเข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่โรงแรม โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ แอทเจ้าพระยาริเวอร์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ล่าสุดทั้งนิว เมษาได้ควงกันไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บอกเลยว่างานนี้สาดความหวานมาเต็มๆ เห็นจากภาพที่โพสต์บอกเลยว่ามดแน่นอน อย่างภาพเซตนี้ที่เมษาโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นเป็นภาพหวานๆบอกเลยว่างานนี้รอลุ้น baby กันต่อแน่นอน เดินหน้าดูแลภรรยาเต็มที่สำหรับพระเอกหนุ่มนิวชัยพลที่ล่าสุดเผยความพร้อมเตรียมลุ้นปั๊มทายาทและหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการที่จะมีน้อง หลังคู่รักสุดหวานอย่างนิวชัยพล ควงเมษากิตติมาวงศ์สวัสดิ์เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปลายปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา แต่ยังไร้วี่แววการมีทายาทซึ่งล่าสุดหนุ่มนิวได้ฤกษ์ออกงานโชว์ตัว เผยแพลนเตรียมความพร้อมที่จะมีทายาท ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้เริ่มแล้วก็อยู่ที่ว่าจะมาเมื่อไหร่ เน้นเป็นธรรมชาติ ตอนนี้อยากมีแล้ว เพราะเราเคยพูดไว้ว่ามีช่วงหนึ่ง เรารออยู่ในช่วงของปีชง ปีมงคล เพราะภรรยาค่อนข้างเป็นสายมูเตลู ถ้าเกิดว่าเริ่มท้องในช่วงนี้ก็สามารถไปคลอดในปีหน้าได้ เป็นปีที่เป็นมงคลและเหมาะสม ซึ่งตอนนี้หนุ่มนิวก็ดูแลเป็นพิเศษ ก็ลดน้ำหนักและวิ่งเพราะอยากทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย ส่วนภรรยาก็ซื้อน้ำสมุนไพร น้ำที่เป็นสารสกัดต่างๆที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงทั้งตัวเขาและเราทุกขั้นตอนเราก็ทำไปหมดแล้วก็เต็มที่ และหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการที่จะมีน้อง พร้อมเผยว่ามีไปปรึกษาคุณหมอและคนที่เคยมี ถามว่าเราซีเรียสไหมเราก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะไม่อยากจะเครียด เพราะถ้าเครียดก็จะมียากเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ก็มีนับวันไข่ตกบ้าง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับ ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ครับ สำหรับเรื่องมีลูกตอนนี้ปล่อยธรรมชาติ ใจคืออยากมีแล้ว ก็เป็นสายมูก็รออยู่ ถ้ามีก็อยากให้คลอดปีหน้า ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกาย ส่วนภรรยาก็บำรุงด้วยน้ำสมุนไพรมีปรึกษาพี่หมอหวังว่าจะสำเร็จ ถามว่ามีไปตรวจร่างกายหรือปรึกษาคุณหมอบ้างไหม คือภรรยาก็ดูวันไข่ตก แต่ไม่ได้เน้นฤกษ์เป๊ะ ให้ผ่านปีนี้เพราะถ้ามีจะชงกับภรรยา
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ